กำลังจะเช็ค ตอนนี้ผมกำลังจะเช็คเอ่อ YouTube ผมของผมอยู่นะครับ แล้วมีคนดูค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย แต่สิบแปดถึงยี่สิบสี่ไม่มีเลย แล้วแต่ยี่สิบห้าสามสิบสี่คือเยอะสุดถึงสามสิบสี่อายุ อายุอะ แต่สามสิบห้าอายุ อายุสามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ก็ดูสี่สิบสองก็ผู้ชายก็มีคนดูสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ผู้หญิงผู้หญิงดูห้าสิบคน ก็คือห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองไม่ผิด อินอินโดนีเซียสิบสี่เปอร์เซ็นต์ประเทศไทยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ประเทศอเมริกาเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ทุกคนดู ประเทศไทยกับอินโดนีเซียมีสิบสี่เปอร์เซ็นต์อ๋องงมากเลยนะครับทุกคนเนี่ย เนี่ยดูทุกคน งงมากเลยอ่ะ what ผมงงเลยอ่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวลงคลิป